แต่คุณอย่าไปฟาดงวงฟาดงาหาคนอื่นเลยครับ ผมฟังดูแล้วเนี่ยอย่างเช่นมีคนบอกว่ามีคนไปด่าคนแก่คนหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็มองรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง หรือการที่จะไปด่าคนที่เคย คนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูมีหัวใจให้กันดีๆกันมาทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามหยุดได้แล้วครับ จะฟัดกันก็กัดกันเองเลยครับเสือกับสิงก็ลอกกับเสือกับสิงอย่าไปยุ่งกับคนรอบข้าง คุณจะไม่ชอบคนรอบข้างคุณจะเกลียดคนรอบข้างหาคนรอบข้างไม่เข้าข้างลำเอียงใช้ไม่ได้ นะครับก็ไม่ต้องคบ ก็ไม่ต้องคบกับคนรอบข้างแค่นั้นเอง นะคุณก็ฟัดกันเลยระหว่างเสือกับสิง นะครับ นะครับ เออสิงห์หนุ่มกับเสือสาวก็ฟัดกันเลย นับแต่วินาทีนี้วันนี้เป็นต้นไปผมจะนั่งดู นะผมจะนั่งดูนะครับ นะคางคกตัวเดียว นะครับทุกท่านครับคางคกแค่ตัวเดียว นะครับพ่นไฟจนกระทั่งคางคกไฟเนี่ยพ่นไฟทีเดียวทำให้โซเชียลร้อนระอุขึ้นมามันไม่น่าจะเกิดขึ้น คางคกแค่ตัวเดียวเรื่องของคางคกตัวเดียวซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคางคกไฟเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนที่กำลังทะเลาะกันเลย หรือคู่กรณีที่มีการทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำไป นะครับโอเคแล้วครับยอดวิวดูอาจจะดีครับ โอ้โหยอดดูวิวปังมากเลยครับแต่เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันครับ ว่ามันจะคุ้มไหม กับยอดคนดูที่วิวดูดีมากเลยเป็น เยอะแยะเลยแต่เดี๋ยวดูสิ่งที่ต้องสูญเสียเพื่อจะแลกกับมันมาเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับผมก็ถือว่าผมเป็นคนที่มี วุฒิภาวะเพียงพอพอสมควร นะครับ เก่งทั้งคู่นะฮะในเมื่อคนเก่งเจอกับคนเก่งมันยอมกันไม่ได้อยู่แล้วครับพี่ สวัสดีคุณสาวิตรี หนู หนูดำแจ้งหนูอยู่เฉยๆนะหนูอย่ายุ่งนะหนูนะหนูให้กำลังใจและยิ้มอย่างเดียวพอนะ วันนี้ผมจะนั่งดูครับว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นรุนแรงแค่ไหน วันนี้ผมจะนั่งดูนะการต่อสู้ของสิงห์หนุ่มกับเสือสาว นะครับอ่าสิงห์หนุ่มกับเสือสาวที่วันนี้ต้องการชิงชัยชิงไหวชิงพริบกันหรืออะไรก็ตามหรือต้องการพิสูจน์อะไรกันก็ตามผมจะนั่งดูครับ จะดูว่าใครหน้าเวอร์หลังเวอร์ นะฮะ ไปรอลุ้นนะ ไปรอดูเอาครับผมเชื่อว่าช่วงบ่ายนี้รู้เรื่องเมื่อกี้แอบไปส่องมา ผมแอบไปส่องมานะครับผมเห็นว่ามีคนกำลังขึ้นเครื่องบินลงมาแล้ว กูว่างานนี้ยาวแล้วครับ ไม่คุ้มฮะดูแล้วไม่คุ้ม นะ ผมยอมรับนะครับว่าผมเคยโทรไปเตือนไปบอกทั้งสองฝ่ายผมยอมรับ ผมยอมรับกับทุกท่านเลยครับว่าผมมีความปรารถนาดีกับทั้งสองฝ่ายแล้วผมก็เตือนไปโทรไปเตือนไปขอร้องไปบอกข่าวสารว่าเออระวังนะไม่เอานะอย่างนั้นแต่มาสุดท้ายได้แค่เตือน ส่วนจะฟังไม่ฟังก็เป็นเรื่องของพวกเขาแล้ว เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนทุกคนเป็นเจ้านายตัวเองไม่มีใครใหญ่กว่าใคร ผมทนายสมเกียรติไม่ได้เป็นเจ้านายใครและใครก็ไม่ได้เป็นเจ้านายผม โซเชียลของผมที่ผมกำลังไลฟ์สดนี้ก็เป็นสาธารณะครับ สามารถคุยได้ทุกเรื่องถ้าไม่หมิ่นประมาทใคร นะครับวันนี้จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นนะครับในทางข้อกฎหมายในทางคดีความ จะเกิดความรุนแรง นะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรงแน่ๆ จะเกิดความรุนแรง จนกระทั่งบางครั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้านกันไม่อยู่ นะครับหายนะกำลังจะมานะครับ ชนะก็อย่างที่ผมบอกครับ คนที่ ถูกร้องเรียนถูกดำเนินคดีถ้าชนะก็เหมือนกับเสียหายน้อยแต่ถ้าแพ้ก็เสียหายมาก นะครับ ใครอ่ะใครชมผมวะ อะไรครับอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทนายเราควรทำยังไงพระชมแต่พี่ทนายงงจากพระไหนอ่ะ พระไหนอ่ะ นะครับรักษาตัวกันแล้วกันนะครับทั้งสองฝ่ายคุณแม่สวัสดีครับ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ผมขอพูดใช้คำนี้ดูแลตัวเองให้ดีๆทั้งสองฝ่าย นะครับฝ่ายไหนก็ไม่รู้นะ ดูแลตัวเองให้ดีๆกันแล้วกันนะครับอะไรที่ผมต้องทำถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ผมต้องทำผมก็จะทำ นะคุณวิจิตร นะ นะครับ เนี่ยจริงๆครับพี่ชนะชนครับ นะครับเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะอีคางคกไฟนะครับตัวเดียวแท้ๆ อีคางคกไฟครับแม่งเผาผลาญโซเชียลซะร้อนแรงไปหมดเลย นะ จริงๆแล้วเรื่องของคนคนเดียวมันไม่น่าจะก่อเหตุได้ขนาดนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจแต่เอาละในเมื่อมันมีการเข้าไปละลาบละล้วงกันแล้วออกตัวกันไปแล้วหรือมีการเอ่อเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรทำคอนเทนต์กันไปแล้วเนี่ยมันไม่จบก็ ก็ว่ากันไป จริงๆนะแม่วัฒนา แม่วัฒนาผมพูดตรงนะเรื่องนี้นะมันไม่น่าจะเกิดอ่ะจริงๆมันไม่น่าจะเกิดอ่ะ มันเกิดจากการเข้าใจผิดกัน แล้วก็มันเกิดจากการที่ใครบางคนอาจจะเผลอ อาจจะพลั้งเผลอ นะครับแล้วก็ถลำลึกไปหรืออะไรก็ตามแล้วแต่ เละ ผมบอกได้เลยเตรียมรอรับได้เลยแรงกระแทกยิ่งกว่าสึนามิ นะครับมันไม่ใช่เรื่องเดียวซะด้วยมันจะหลายๆเรื่องเข้ามาอีก นะครับ นะครับเวลาอยู่หน้าช่องเนี่ยมันเก่งนะไม่ต้องห่วงครับผมก็เก่ง เวลาอยู่หน้าช่องกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเราทำได้ทุกอย่างมันช่องของเรา แต่แม่งเวลาโดนคดีความเข้าไปเนี่ยหรือโดนอะไรเข้าไปแรงๆเนี่ย ผมรับรองได้ครับไปไม่เป็นครับ นะฮะ อ่า คุณตองบอกเพื่อนสองคนไม่หนักแน่ ครับ นะครับ
ทำอะไรกันน่ะ ก็รู้ๆกันอยู่ผมเข้าใจว่าเงินมันหอมหวานทุกคนอยากได้การ support จาก เอฟ ซี แต่เราถามตัวเราสิว่าเราดีพอหรือยัง เออเราถามนะประหยัดไม่ต้องไปโกรธนะครับปล่อยให้เขาพูดไปเลยนะครับเออเขาพูดไปเลยให้เขาพูดกันเต็มที่ให้เขาด่าเราเต็มที่เลยเราใช้ชีวิตให้ตลก ตลกตลกเออตลกอย่างเดียวนะครับรับรองได้เดี๋ยวหลอนไปเอง นะครับเดี๋ยวหลอนไปเองนี่กลยุทธ์ผมเลยนะเนี่ย สอนกันหน้าไลฟ์เลย นะแล้วก็ไอ้เรื่องเกี่ยวกับนะครับพี่ผมอาจจะไปด่าเขานะจบไปแล้วเราขอโทษไปแล้วอย่าไปด่าเขา นะไม่ต้องไปพูดถึงหัวเขาไม่ต้องไปพูดถึงตัวเขาไม่ต้องไปพูดอะไรไม่ต้องยุ่งเลยปล่อยครับเดี๋ยวเขาเงียบไปเองเชื่อผม นะครับปล่อยไปเลย นะครับเดี๋ยวเขาเงียบไปเอง อืมไม่เชื่อรอดูเลยนะครับเดี๋ยวพอเขากลับไปถึงที่บ้านเขาเสร็จปุ๊บตูมเขาจะออกมาไลฟ์สดดูเหมือนโชว์เหนือเขาทำอย่างนี้ประจำนะครับเขาทำอย่างนี้แต่กับผมเขาไม่เอานะครับตอนมีคดีด้วยกันกับผมเขาไม่เอาเลยนะครับเขาไม่เอา นะครับเพราะผมไม่ผมไม่พูดไงผมให้เขาด่าแล้วเก็บอย่างเดียวผมให้เขาด่าเก็บอย่างเดียวเพราะเขาตกเป็นจำเลยผม ผมให้เขาด่าอย่างเดียวแต่เขาไม่เขาไม่ด่าไง เข้าใจปะเออเขาไม่เอา นะครับกลยุทธ์นี้เนี่ยขงจื้อได้บอกไว้ว่านิ่งสยบความเคลื่อนไหว เข้าใจไหมนิ่งสยบความเคลื่อนไหว เออตรงไหนแม่งกระดุกกระดิกปุ๊บกูจับเข้าปากเลยหมักเคี้ยว โอ้ยนะมึง ใช่ฮะ ถูกต้อง นะถ้าจะเล่นนะถ้าจะเล่นต่อเล่นเลยนะ ลุยเลยนะอย่าหยุดนะจ๊ะถ้าหยุดมาเนี่ยผมจะลำบากนะครับคุณดูดิคนดูผมว่าคนดูคุณมันก็ต่างกันแล้วขนาดช่องผมแค่หมื่นกว่า sub เองช่องเล็กๆนะคนดูอัตราพันกว่าอยู่แล้ว เขาก็ต้องการรู้ความจริงนะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี สาวิตรีทุกคนเขาต้องการรู้ความจริงทั้งนั้นแหละ และเดี๋ยวผมจะสาวไส้กันออกมาให้หมดเลย นะว่าใครเป็นยังไง เนี่ยนะไอ้ผู้ใหญ่จอมปลอมนี่นะเออนะผู้ใหญ่ดีจอมปลอมอ่ะ นะผู้ใหญ่ใจดีจอมปลอมอ่ะเดี๋ยวด้วยเดี๋ยวโดนด้วย นะรู้ๆกันอยู่คนอื่นที่เขาไม่ได้ทำเขาไม่มายุ่งหรอก เข้าใจป่ะ คนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเขาไม่สนใจหรอกเรื่องพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวเขาเขาไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นอย่าออกอาการ จบเลยผมจะบอกให้ แล้วก็ประกาศตรงนี้นะถ้าพวกคุณจะลบ เต็มที่มุนีนี่สิบต่อหนึ่งยังไหวเลย ใช่ครับ เป็นไงล่ะพวกมันนั่งด่าผมรู้สึกสะเทือนไหมล่ะไม่สะเทือนไอสัตว์กูมีเกาะนะคำเดียวกับพี่หนุ่มอ่ะคุณด่าผมยิ่งชอบอ่ะพี่หนุ่มอ่ะแบบพี่หนุ่มกรรชัยรู้จักพี่หนุ่มกรรชัยปะเออคุณยิ่งด่ายิ่งชอบไม่สะเทือนทางอย่าหยุดนะ <laughs> นะครับเพราะยังไงจุดจบมันก็ต้องขึ้นศาลอยู่ดี อืมเข้าใจป่ะ เคยฟังเพลงของอินคามาเกมนี้ฉันรู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร <laughs> เคยฟังอ่ะฟังเพลงซะบ้างนะจะได้มีอารมณ์นะครับด่ายังไงให้คนชอบให้คนดูเข้าใจไหม นะไอ้ไอเตอร์ยืมคำมึงหน่อยโถไอ้พวกหน้ากระลอยหมอย <laughs> รู้จักป่ะเออยืมคำไอเตอร์หน่อยไอเตอร์นะโถไอ้หน้ากระลอยหมอย <laughs> ยืมหน่อยยืมหน่อยเออไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ เนี่ยเออต้องยืมมันหน่อยผมบอกแล้วไงผมทำไมผมไม่ไปเล่นนะไอ้อะไรนะไอ้เตี้ยหมาตื่นทำไมผมไม่เล่นเพราะผมเห็นแล้วมันโพสอะไร เนี่ยครับผมเห็นมันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อคืนผมยังนั่งดูอยู่เลยคนมาถามเบี้ยบอกว่าไม่ใช่นะครับผมก็บอก เอฟ ซี หมดแล้วมันไปคุมประพฤตินะครับต่างจังหวัด ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยผมจะไม่ไปเกี่ยวอะไรกับมันไม่เคยไปยุ่งนะมันจะร้องอะไรผมอะนะครับขนาดที่แล้วร้องอะไรนะไอ้ศูนย์ดำรงธรรมนะครับยังกระเด้งเลย เนี่ยครับผมจี้เอาอะนะครับบอกให้มันมาเซ็น อืมนี่ผมไม่สนใจ โอ้นี่กูโคตรใจเลยเนี่ยนะครับกูดูได้ว่าพวกมึงแค่สิบคนเนี่ยมึงจะเอากูลงไหมกูมั่นใจเอาไม่ลงหรอกนะครับกูมั่นใจตัวกูมากเลยเมื่อก่อนเนี่ยนะเพจของอะไรนะของพี่ฟักโกดอะหกแสนคนน่ะ นะเฉพาะแอดมินเนี่ยโหเฮียแม่งบานเลยนะครับกระจายกันเป็นช่องนะครับโจมตีทางจุดนั้นจุดนี้แต่ขอโทษครับกูไม่มีจุดนะครับเขาเรียกว่าเป็นบุคคลผู้ไม่มีจุด เข้าใจไหม เพราะคนอย่างกูไม่เคยคิดทำชั่วไม่เคยคิดชั่วๆกับใครนะแล้วก็เป็นคนไม่เห็นแก่ได้ นะ เข้าใจป่ะ นี่ผมมาถูกนะ
ทำแขนไงเนี่ยเขาจะ
นะ
เลยมาแล้ว
อ้าวนี่ไงไอ้นี่มันบ้านคำแคนนี่หว่า อืมใกล้บ้านจังเลยวะเมื่อกี้นี้วิ่งเป็นชั่วโมงเลยนี่ก็เลยไม่กี่นาทีเอง พระช่วย อืม บอกมาซะดีๆสามคนน่ะ เอาสองคนดีกว่าอีกคนไปแล้วอ๋อไอ้คนไปบอกไปแล้วเนี่ย
คนไปที่ชอบ
เออ อืม
ไม่ธรรมดา
อะไรมาห้าเหลือสี่ โอ้ ไปไง
ธรรมดาที่ไหนพี่ชายเราเอาเราจอดในบ้านเราอีกต่างหาก
อืมสุดยอดเลย
มีแผนการนี่เองโอ้เราก็นึกไม่ทัน
อืม
แต่เมื่อกี้เห็นนั่งใกล้กันนึกแล้วโอ้โหเห็นมาว่าแล้วใช่ไหมอ๋อเหรออ๋อแสดงว่าจีบกันตั้งแต่ใต้ร่มไม้แล้วเหรอ
โอ้โหกูว่าแล้ว ใช่ครับพี่น้องวันนี้ฮะ
อย่างทาน
นะไอคนพวกนี้ที่มันไปอยู่รวมกลุ่มกันเนี่ยนะ
ธรรมดาที่ไหนโอ้โห
นะ ไอคนที่มันไปอยู่รวมกลุ่มกันเนี่ยเชื่อไหมนะอันนี้ไม่ต้องเชื่อนะผมพูดให้ฟังเฉย
แกแก แกโสดแกโสด
แม่งอยู่หลังไมค์แม่งก็ด่ากันไปด่ากันมา
ชวนชวน
เออ
ชวนชวน
อีตุยก็ด่านะครับเออพี่เขาอ่าพี่เขาก็ด่านะแต่พี่เขาไม่เคยผมไม่เคยเห็นนะครับแต่รู้นะเขาว่าอีตุยเนี่ยมันด่าพี่เขาลับหลังนะ
ลงมาแล้ว จะมาไง
ผมมีหลักฐานด้วยนะ
อ๋อรู้แล้ว
เออเป็นไงถูกต้องไหมครับ
ไปเลย
เอฟ ซี ผมมีหลักฐานถูกต้องไหมถูกต้อง